อากาศเย็นเยือกเกาะตามผิวจนขนลุก ผมขยับไฟฉายส่องไปรอบตัว แสงสีขาวสาดกระทบละอองน้ำที่ฟุ้งกระจายอยู่ทั่วบริเวณ น้ำตกทีลอซู ยิ่งดึก ยิ่งวังเวง เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงคน เสียงเรียกเบาๆ ลอยมาจากทางน้ำตก อยู่ไหม ผมถามออกไป แทบจะไม่ได้ยินเสียงตัวเอง เสียงน้ำตกดังสนั่น กลบทุกสิ่ง แต่สิ่งที่ได้ยินหลังจากนั้นชัดเจน อยู่ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงผม ไม่ใช่เสียงใครที่ผมรู้จัก มันทุ้มต่ำก้องกังวาน เหมือนเสียงของหินผาที่ตอบรับ เพื่อนร่วมทริปคนอื่นๆ คงหลับไปแล้ว กระโจมเงียบสนิท แสงจากกองไฟที่มอดใกล้ดับ ส่องให้เห็นเงาตะคุ่มๆ ราวกับมีใครยืนอยู่ตรงนั้น จ้องมอง ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ขยับไฟฉายไปที่เงา ไม่มีอะไร หรือว่าทั้งหมดเป็นแค่ผมคิดไปเอง อยู่ไหม ผมลองถามอีกครั้ง คราวนี้เสียงดังขึ้น อยู่ เสียงตอบกลับมาทันที คราวนี้มันใกล้กว่าเดิม เหมือนกระซิบอยู่ข้างหู ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้แห้งปลิวว่อน ผมรู้สึกเหมือนมีใครยืนอยู่ข้างหลัง หายใจรดต้นคอ มีใครอยู่ไหม ผมถามเสียงสั่น เงียบ ผมหมุนตัวกลับอย่างรวดเร็ว ไม่มีใคร แต่เมื่อหันกลับไปมองทางน้ำตก มีเงาตะคุ่มๆ รูปร่างคล้ายคน ยืนอยู่ตรงนั้น ท่ามกลางสายน้ำ อยู่